ยายแก้ว หลังอาหารเนี่ยต้องกินทุกครั้งเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าไม่กินล่ะ ถ้าลืมเอามาล่ะ
มันลืมไม่ได้หรอก
<laughs> ไม่เคยลืมเลยใช่ไหม แล้วถ้าวันที่จะกินแล้วหมากพลูมันหมดหรือหมากมันหมดเคยไหม
มันก็ไปซื้อ
ไปซื้อเดี๋ยวนั้นเลย ร้านค้าหมู่บ้านมีเหรอ อ๋อ
มันก็ไปซื้อ ขอเขา
ขอเขา <laughs> ตอนนี้หมากลูกเท่าไหร่
โอ้หนักแพง
แพงแค่ไหนอะ
แพง
แพงนะแพงแค่ไหน แพงแล้วทำไมกินได้
ซื้อเสื้อ20
อ๋อ20 บาทเหรอ หมากแพงแล้วทำไมไม่ปลูกเลยจ๊ะ
โอ้ปรุงไม่เกินหรอก
ปลูกไม่เกิดเหรอ
ตายหมดแล้ว
ลูกใหญ่ไหม20 บาทได้กี่ลูก
20 บาทมันคิดไป5 ลูก6 ลูก 7 ลูก
หมายถึงว่ามันลูกอ่อนใช่ไหม หมากอ่อนกับหมากแก่อันไหนกินอร่อยกว่า
ธรรมดากินแต่มาแกกับเปลือกนี่มาแกกับพึก
หมากแก่ กับกาลประพฤกษ์เปลือกกาลประพฤกษ์ เหรอ
คาราพึกกานะ
ก็นะ
กายอะคาราพึก
กาลประพฤกษ์กับกาลมันเหมือนกันที่ไหน กาลหมายถึงว่า
กาเจ
ไหนดูกาลมันเป็นยังไงกาลประพฤกษ์กับกาล ไม่ใช่การนะ ต้องม้วนลิ้นนิดหนึ่งกาล ใช่ไหมกาล โอ้ยนี่ไม่ใช่กาลประพฤกษ์ละมั้งอันนี้กาล
ใช่
ไอ้กาลประพฤกษ์นั่นมันที่มีดอกชมพู ใช่ไหม ไอ้นี่กินทั้งหมดเลยเหรอ
เอาดู
กินตอนไหนกินตอนกินหมากเนี่ยนะ กินตอนนี้เนี่ยนะ ไอ้นี่รสชาติเป็นยังไง
ขอบขมขม
อ๋อขมๆเออถ้าขมๆมันก็เข้าท่าแหละอร่อยอยู่ แล้วหมากละหมากล่ะตัวหมากเนื้อหมากอะ หมากอ่อนๆเนี่ยรสชาติเป็นยังไง
เวลาเธอไปก็อ่อนๆอ่อนๆกินหนักแข็งเจ็บปาก
อ๋อ ไม่แล้วเขาบอกว่าหมากกินแล้วเมาจริงไหม
ถ้าบางคน กินไม่สุกก็เมา
เมาอาการเป็นยังไงเมาหมากเหมือนเมาเหล้าไหม
หูตึงหมดนะ
ตึง
หูหนวกหมดเลยมันคือคนเมาน่ะ
หูอื้อมึนเหมือนคนเราเมาเหล้าเลยใช่ไหม แก้วเคยเป็นไหม ไม่เคยเออมืออาชีพกินหมากให้ดูฟันซะก่อนกินมากี่ปีแล้วเนี่ย <laughs> กินมากี่ปีแล้ว กินแต่สาวๆหรือเปล่า
เขาจะเอามากิน
กินมาตอนไหนมีลูกแล้ว ใช่ไหม
ภาษากินดูกินแล้วก็แปรงฟัน
อ๋อมันก็ยังขาวอยู่เนาะ แสดงว่าแม่กินหมากใช่ไหม เออ ก็นิยมกินหมากกัน ติดเลยใช่ไหม
ติดเลย
ผัวไม่ว่าเหรอกินหมาก เออดีเหมือนกันเนี่ย
ถ้าเขามาให้คอยสูบยา เจ้า ให้คอยกินหมาก
เจ้าไม่ต้องสูบยา
ต้องสูบยา
<laughs> เออดีดี
เราชนะกัน
เออเออเออ เคยคุยกันใช่ไหมแบบนี้แล้วกินเหล้า ถ้าเจ้ากินค่อยก็กินเออ เออดีดีดี เข้าท่าอยากฟันขาวไหม เคยคิดอยากฟันขาวไหม
คิดอยู่
<laughs> เดี๋ยวพี่ถูกลอตเตอรี่พี่จะทำให้ <laughs> แก้วสูงเท่าไหร่อ่ะ แก้วเป็นคนรูปร่างดีมากกับส่วนสูงดีไหนลองยืนดูสิสูงกว่าพี่นะเนี่ย
ร้อย ร้อยกว่ามั้ง
มันร้อยกว่าอยู่แล้ว สูงกว่าพี่สูงกว่าพี่น่าจะ160กว่า165เออ น้องเขาเป็นหุ่นเขาเพรียวมากเขาไม่เคยผอมเลยเนี่ย แล้วถ้าเดี๋ยววันหลังจะลองจับแปลงร่างโอเค